เนื้อหาที่จะพูดถึงในวันนี้นะคะหัวข้อคือ Unwritten rules ค่ะจำคำว่า rules ได้เนาะ rules แปลว่ากฎระเบียบใช่ไหมคะอ่าส่วนคำว่า unwritten นะคะ มันมาจากคำว่า write ที่แปลว่าเขียนนะคะ ถ้า written เป็น verb ช่องที่ สาม แปลว่าถูกเขียนประมาณนี้นะ ถ้าเติม un เข้าไปก็แปลว่าไม่ได้ถูกเขียนนะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะพูดถึงกฎที่ไม่ได้ถูกเขียนนั่นเอง เอ๊ะ มันเป็นยังไง เอามาดูความหมายกันนะคะ Unwritten rules are some underpinning values that are associated with all sports นะคะ Unwritten rule เป็น underpinning values value แปลว่าคุณค่านะคะ คุณค่าที่เป็นเหมือนกับรากฐานนะ underpin เนี่ยนะ แปลว่ารากฐานนะคะ เป็นรากฐานสำคัญ เป็นคุณค่าที่อยู่เขาเรียกอะไร เหมือนกับ support อยู่ข้างล่างนะคะ ซึ่ง associated with แปลว่าอยู่ร่วมกันกับนะคะ ร่วมกับกีฬาทุกๆประเภทเลยนะคะนะคืออะไรล่ะ เราลองดู These values contribute towards fair play อ่า values ก็คือคุณค่าเหล่านี้ที่ว่ามาเนี่ยนะ uh, contribute contribute แปลว่าส่งเสริมนะคะ ส่งเสริมให้เกิด fair play fair play ก็คือการเล่นอย่างยุติธรรมนั่นเองนะคะ การเล่นอย่างยุติธรรม fair play นะคะ ทีนี้ concept of fair play includes concept ของคำว่า fair play ก็คือความคิดรวบยอดของคำว่า fair play fair play คืออะไรนะ อันที่หนึ่งเลย respect towards other sports performers respect แปลว่าเคารพนะคะ เคารพนักกีฬาคนอื่นนั่นเอง other sports performer นะ ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนหรือใครก็ตามต้องเคารพเขานะคะ อันต่อไป respect towards coaches and spectators จะต้องเคารพนะคะโค้ชแล้วก็ spectators คือผู้ชมนะคะ ก็ต้องเคารพทั้งผู้ชมด้วยแล้วก็โค้ชด้วยนั่นเอง respect towards officials นะคะ ก็คือจะต้องให้ความเคารพกรรมการนะคะ ให้ความเคารพแก่กรรมการผู้ตัดสินนะคะ Playing within the rules of the sport ก็คือเล่นในกติกาของกีฬานั้นๆนะไม่เล่นนอกกติกานะคะ สุดท้ายค่ะ equality for all sports performers ก็คือ equality แปลว่าความเท่าเทียมนะคะ ให้ความเท่าเทียมกันสำหรับนักกีฬาทุกๆคนนะคะ ไม่มีใครสูงต่ำกว่าใครนะคะ ทุกคนเท่ากันนะ To promote the concept of fair play in all level นะคะ ในการที่จะโปรโมทก็คือส่งเสริมนะคะ ส่งเสริมคอนเซปต์ของ fair play เนี่ยใน all level all ก็คือทุกระดับชั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบมือสมัครเล่นมือโปรอะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องโปรโมทเนี่ย fair play This can help reduce some negative elements นะสิ่งเนี้ยนะคะ การทำอย่างเงี้ยมัน help reduce reduce ก็คือลดลง ลด negative elements negative แปลว่าแง่ลบนะคะก็คือ uh, element เนี่ยแปลว่าองค์ประกอบนะหรือสิ่งต่างๆประมาณนี้ก็ได้นะคะองค์ประกอบหรือสิ่งต่างๆนั่นเองช่วยทำให้องค์ประกอบต่างๆในแง่ลบเนี่ยมันลดลงนะคะ uh, negative elements of sport ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในกีฬาที่มันเป็นเชิงลบเนี่ยนะเราก็จะลดลง such as คำนี้ such as แปลว่าตัวอย่างเช่นนะคะเช่นอะไรบ้างอ่ะเช่น violence คำนี้ violence แปลว่าความรุนแรงนะคะการใช้ความรุนแรงอย่างเช่นแบบโอ้แพ้แล้วก็ตีกันอย่างนี้นะแต่ว่าถ้าเราเคารพเขาเราก็จะเออใจเย็นลงประมาณนี้ verbal abuse นะคะ verbal แปลว่าคำพูดนะคะคำส่วนคำว่า abuse แปลว่าผิดนะใช้ผิดนั่นเองก็คือการใช้คำพูดในทางที่ผิดเช่นไปว่าเขาไปด่าเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็ไม่ดีไม่ควรจะใช้ใช่ไหมคะอ่ะนอกจาก verbal abuse แล้วยังมี physical abuse นะจำคำว่า physical ได้เนาะ physical คือทางกายก็คือการทำร้ายร่างกายกันอย่างนี้นะคะหรือแม้กระทั่ง gamesmanship gamesmanship ก็คือเหมือนกับการที่เขาเรียกอะไรอะล้มมวยประมาณนี้หรือว่าใช้เกมไปในทางที่ผิดประมาณนี้ gamesmanship เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเล่นเกมจนกระทั่งแบบไม่ไม่ไม่เห็นความสำคัญของ fair play ประมาณนี้นะคะนะแล้วก็โอเคตรงนี้โทษทีแก้ใหม่นะเป็น whereby whereby แปลว่าที่ซึ่งนะคะ players cheat to gain advantage นะคะ for example by doping นะก็คือลักษณะของ gamemanship ลักษณะในที่นี้ players ก็คือผู้เล่นเนี่ยทำยังไงก็คือ cheat แปลว่าโกงนะคะโกงเพื่อที่จะ gain advantage gain แปลว่าได้รับได้รับ advantage ก็คือได้ข้อดีหรือว่าได้เปรียบอ่าเรียกว่าได้เปรียบแล้วกันได้ข้อดีหรือได้เปรียบนะคะเช่น for example doping doping ก็คือการโดปยานั่นเองคือการรับประทานยาหรือใช้สารเคมีที่ทำให้เราสามารถที่จะเล่นได้นานหรือว่าวิ่งได้เร็วอะไรประมาณนี้นะคะดังนั้นเนี่ยอันนี้คือ unwritten rules คือเขาไม่ได้เขียนกำหนดไว้แต่เราจะต้องรู้เขาเรียกว่ามันเป็นสามัญสำนึกนะคะเป็นจริยธรรมของผู้เล่นกีฬานั่นเองเอาละค่ะมาดูคำศัพท์กันนะคะเยอะหน่อยนะเอาอ่านตามครูค่ะหนึ่ง สอง สาม unwritten rules unwritten rules นะคะกฎที่ไม่ได้เขียนเอาไว้นะคะต่อไปอ่ะฝั่งนี้มั่ง underpinning underpinning แปลว่ารากฐานต่อไปค่ะ value value คุณค่านะคะต่อไป associated with associated with แปลว่าร่วมกันกับนะคะต่อไป contribute contribute ต่อไป uh, no แปลก่อนส่งผลต่อยอดให้เกิดนะคะ contribute ต่อไป towards towards นะคะมี s นิดนึงตรงนี้ด้วยนะแปลว่าไปยังหรือว่าไปที่ไหนก็ว่าไปนะคะต่อไป fair play Fair play นะคะ การเล่นที่ยุติธรรม ต่อไป respect respect นะคะ เคารพนั่นเอง spectators spectators ผู้ชมนะคะ ต่อไป officials officials กรรมการ equality equality ความเท่าเทียมนะคะ ต่อไป negative negative แง่ลบนะคะ ต่อไปค่ะ element element องค์ประกอบนะคะ ต่อไปค่ะ violence violence มี ce ด้วยลงท้ายเบาๆนะ violence ความรุนแรง ต่อไปค่ะ verbal abuse verbal abuse นะคะ ก็คือการทำร้ายผู้อื่นด้วยวาจา abuse ก็คือทำร้ายหรือว่าใช้ไปในทางที่ผิดนั่นเองนะคะ verbal ก็แปลว่าคำพูดหรือวาจานั่นเอง ต่อไปค่ะ physical abuse physical abuse การทำร้ายผู้อื่นทางกายนะคะ ต่อไปค่ะ gamesmanship gamesmanship ก็คืออในเชิงกีฬานะคะ หรือว่าเรียกว่าเป็นการใช้เชิงกีฬาไปในทางที่ไม่ดีก็แล้วกัน gamesmanship ประมาณนี้นะ จริงๆ แล้วมันมีทั้งดีและไม่ดีแหละ แต่ว่าในลักษณะที่เป็น gamesmanship อย่างที่ตะกี้ยกตัวอย่างเช่นการใช้ยาโดปอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่ดีนะคะ เป็น gamesmanship ที่ไม่ดี ต่อไปค่ะ whereby whereby แปลว่าโดยวิธีด้วยวิธีนะคะ ต่อไปค่ะ cheat cheat นะคะ แปลว่าโกงนะคะ ต่อไป gain advantage gain advantage นะคะ ก็แปลว่าเอาเปรียบหรือตักตวงผลประโยชน์นะคะ หรือว่าได้เปรียบอย่างนี้ก็ได้นะคะ สุดท้ายค่ะ doping doping นะคะ แปลว่าการโดปยานะคะ เพื่อที่จะทำให้มีได้เปรียบเหนือคู่ต่อสู้นั่นเอง โอเคค่ะ นี่คือ unwritten rules ค่ะ